สวัสดีพี่น้องครับตอนนี้อยู่ในช่องของโอ้ยไอ้วัด
เฮ้ โอ้โยโยงงไง สวีรัตสวัสดีพี่น้อง
ตอนนี้ช่องของเอกพิวัตรลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ กับบรรยากาศตอนเช้าๆอาจจะอากาศอึมครึมนิดหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ เป็นไก่หอดมือไหมอย่างพี่น้องไก่หอด
อึมครึมอยู่
นากะ
มือขึ้น
มอท่านสวงป่านใด เพราะว่าเพิ่งตื่นนอนนะครับ ตื่นนอนแล้วก็ลงมากินข้าวฮัลโหล
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
หัวหยองจัง นี่ไม่ได้อยากหัวหยองนะ
แหม่ถ้าเอกหัวหยองแล้วจะไม่น่าจะไม่หัวหยองเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลย
โอเค สั่งของให้หรือยัง
สั่งให้แล้วครับ
โอเคครับ นี่แหละพี่น้องตื่นมากินข้าวกันนะครับ กับบรรยากาศเช้าๆที่โรงแรม หมอลำเต็มเลยพากันเบิร์ทุกคนเลยนะครับ แทบจะหมดทุกคนเลย เพราะว่าน่าจะเป็นรีสอร์ทที่ใกล้งานที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ราคาถือว่าไม่แพงเลยทุกคนราคาโอเคนะราคาน่ารักมาก แล้วก็ เพิ่นบริการดีน้ำนะครับ แล้วก็มีอาหารเช้าด้วยพากันกินข้าวไปแล้วเรียบร้อย เอกบอกไปหรือยัง <laughs> โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศครับ ทำอะไรอ่ะพี่
ฮะ
อันแม่ครับ
หาของดีไปฝาก
แม่เก็บตอนไหนอ่ะ เก็บตอนไหนครับเนี่ย
อ๋อ แป๊บนึงได้ไหมครับแม่กำลังกำลังสั่งขนมปังอยู่ จะเอามากินกับแยม
แม่เหลือแยมไว้ก็ได้ครับ
<laughs> สักครู่นะครับ
เป็นแม่คนสวยเพราะเพราะผมเพิ่งตื่น
จ้า
หาตัวเดียวครับเนี่ย ไปบ้านแล้ว
เนี่ย กินข้าวกันทุกคนแล้ว เป็นหยังกรอบเป็นจังใด
ฮะ
เป็นอะไร
อยากได้แบ้
สวัสดีครับ ถือกล้องให้หน่อยเธอ อ่า พอดีว่าสั่งของมาส่งนะครับ
อยากได้แบ้
ได้ได้หรือยังเอ่ย
ตัวละห้าร้อย
อุ้ยอัดถูกแท้
โอ้ ตัวแม่พร้อม ลูกกำพร้า
ครับอีกอีกนานไหมครับ
ชอบกินนมงัวแดง สีน่ารักพร้อมเดะ สองตัวนี้
มันคือน่ารักแท้
อื
พอดีว่าจะต้องออกไปธุระแล้วอะครับ
ม
ถ้าไม่มาส่งก็คือน่าจะไม่ได้รอของแล้วอะครับ สั่งเป็นแบรนด์ขนมปังแล้วก็
ฟัง
น้ำมะพร้าว ประมาณเนี้ยครับ
น่ารักนะพี่เนาะ
อ๋อ ออกมาแล้วใช่ไหมครับ
น่ารักน่ารัก
สาวหมอลำกับพาพอ
โอเค
สาวหมอลำ
ครับขอบคุณขอบคุณ
สาวหมอลำกับกำพร้าพ่อบ่
ครับไม่เป็นไรครับ
อ๋อคือตีคือแบบผู้ดีแท้คือว่าอะไรแบบว่า
น่ารักนะ
เออ
ได้กินบ่สรุป
เขาบอกว่าไรเดอร์ออกมาแล้ว
อ๋อ
โอเค
โอเคครับ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับที่ถือกล้อง ไหนจะเอากี่ตัว ถามไปหรือยังเนี่ย ถามให้หรือยัง
เนี่ยมันสองตัวตัวละห้าร้อย
เอามาเลย
เนี่ย
ไปขอกว่ากับสิว่าคือถอดแต่อุงยิงจริงบันนี้
โอ้
เอามันเป็นอันใหม่แล้ว
เอา น่ารักเห็ดอุ้มอุ้มอุ้มอยู่
นี่ พี่น้องเนี่ยเห็นเห็นไหมครับเนี่ย แต่ว่าว่าเห็นอุ้งยิงเลี่ยงก็เลยอยากได้
เออ
อยากมีสัตว์เลี้ยงเหมือนอุ๋งอิ๋ง
เออเหมือนยังมีสัตว์เลี้ยงเหมือนอุ๋งอิ๋งจริงๆมันน่ารักแหม
แต่ว่าทองพูนกับอันนั้นก็คือถ่ายทุกวันนะ มีช่อง YouTube ด้วยนะ
เดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์ไปให้พ่อกับแม่เลย
เออ
ถ่ายอยู่หน้าเลยถ่ายแต่ก็
อุ้ยแต่ว่า เออมันก็จะนานไหมถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสจะมีลูกไหมวะต้องมันอีกนานไหมแบบเอาลูกมันมาเลี้ยงอะไรเงี้ยเอาลูกของทองพูนอะไรเงี้ย
อะไร ไม่นานนะแพะแก่แป๊บเดียวเอง
ใช่ไหมถ้าเราไปถามแม่หน่อยเบิ่งว่ามันเป็นตาท้องง่ายบ่
อีกปีเดียวก็ได้แล้ว
เอาลูกมันมาเลี้ยง มันยังเป็นพี่น้องนำกันบัดนี้
อืม
ก็สิเป็นครอบครัวเดียวกันทั้งอันทั้งคนทั้งแบ่พี่น้อง
<coughs> อาว่าสิว่าหยังก่อ
ก็สิว่าหยัง
บ่ต้องถาม
บ่ต้องถามเลย
บ่ต้องถาม
อยากได้อยู่แต่ว่าเราไม่ได้อยู่บ้านอะถ้าเราอยู่บ้านปุ๊บ
ก็ให้พ่อกับแม่ถ่ายให้ไงแต่ว่า
ไม่ ถ่ายบ่เท่าใดดอกเพิ่นน่ะสิเบิ่งแยงบ่ไหวทั้งงัวทั้งควาย
อ๋อบ่แต่ว่านี่นี่นี่เว้าอีหลีแบบเออถ้ามันแบบว่ามันเป็นลูกของอันนั้นแหมของแบ่อุ๋งอิ๋งน่ะที่อยู่บ้านน่ะมันก็จะดีไปอีกแบบนะก็คือจะได้เป็นแบบพี่น้องกันเหมือนแบบเราเอาลูกมันมาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวมื้อแลงถามแม่หน่อยก่อน
แม่น
พี่วัดน่ะไปถามเพราะพี่วัดอยากได้
ใช่ครับเดี๋ยวถามเลยครับ
บอกว่ามันจะท้องง่ายไหมอยากได้แบ้น้อยมาเลี้ยง <laughs> พี่น้องไอ้วัดน่ะสิเลี้ยงแบ้
อยากอุ้มมาลำนำ
อีกแล้วบ่คือบอกกล้วยดอนน่ะขึ้นรถมารับน้ำสัน <laughs>
บ่ได้ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวถ้าไปลำหม้องใดถ้ามีควายดอนหรือควายแคระเนี่ยเอาแท้
เออ
บอก
หรือว่าใครที่เข้ามาดูนะครับก็ถ้ามีก็ทักหาวัดศิวดลได้เลยนะครับ
ใช่ครับแต่ต้องของงามๆแล้วก็ราคา
น่ารัก
น่ารักนะ
ส่วนเรื่องส่วนเรื่องดูแลไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าพี่วัดดูแลดีอยู่แล้ว
เอาถ้า ใช่ครับ ถ้าแคะก็ขอให้เป็นแคะแท้แต่ราคาบ่แรง
อ่า
กำลังเบิ่งอยู่อั่นตัวหนึ่งก็สองหมื่นกว่าสามหมื่นกว่าแต่ว่างามอยู่แต่ก็เบิ่งเรื่อยๆเพราะว่าความคิดคืออยากอยากมีอยู่เดะอยากแบบควายแคระแบบเออเวลาคนนั้นคนนี้ไปนาไปเล่นไปหยังอุ๊ยควายอิหยังตารักแท้นู่นนี่นั่น
เออ
เพราะควายชมพูควายชมพูเราก็มีแล้วไง
เอา
<coughs>
ควายชมพูกับควายดอนมันอันเดียวกันบ่อันเดียวกัน
อันเดียวกันนั่นล่ะเพิ่นเอิ้นควายชมพู
แต่ว่าควายแคะดอนนี่มีบ่
มี
มีเหมือนกันเหรอ
มี
เขาเจ้าดัดแปลงพันธุกรรมหรือว่ามันเป็นเอง
อืมบ่รู้บ่อันนี้บ่เพราะว่าบ่ได้ศึกษาแบบจริงจังน่าจะเป็น
อาจจะมีทั้งสองกรณี
ใช่แม่น
ทั้งธรรมชาติแล้วก็ดัดแปลงกรรมพันธุ์
แม่น ใช่เขาเพราะเขาให้บิดไปเรื่อยๆพอนี่เตี้ยบัดนี้ตัวนี้ออกมาเป็นดอนบัดนี้ดอนแล้วก็เตี้ยลงมาอีกแล้วผสมให้มันเตี้ยไปอีกแล้ว
ตัดแต่ง เออ อืม
จั่งบักข้าวเหนียวนี่เป็นพ่อพันธุ์ที่สุดยอดมากผสมได้ทั้งควายดอนกับควายบ่ดอนข้าวข้าวเหนียวนี่คือควายเตี้ยที่หล่อที่สุดเลยน้ำเชื้อดี
ไปเจออยู่ไหนอ่ะอันเนี้ย
อยู่ในเพจในเฟซนี่แหละ
อ๋อ
แล้วก็ให้ลูกออกมาทั้งดอนและไม่ดอนถึงแม่ดอนบางทีออกมาเป็นลูกบ่ดอนก็ได้ ถึงแม่บ่ดอนออกมาเป็นลูกดอนก็ได้จั่งซี้นะ
อืม
ดีอยู่
ดีดีดี
กำลังดูอยู่
เห็นด้วยอยู่ เพราะไปฟาร์มจะได้มี
นี่ตัวหนึ่งนี่
เวลาไปบ้านพี่ฟ้าจะได้มีอะไรเล่น
งัวแคะ
เอาอีเออเอาทีล่าเอาเนี่ย
สองหมื่นหกหนึ่ง
เวลาไปบ้านสิได้มีแนวเล่น
นี่งัวแคะนี่ อันนี้ก็กำลังดูอยู่ตัวนี้ไม่ไปสักทีเนี่ยสงสัยมันสิรอเจ้าของ
เออ พี่น้องแต่ก่อนนี่ไปบ้านพี่วัดนี่ก็คือ เข้าบ้านคือต้องไปเบิ่งต้นไม้โฆษณาต้นไม้สู่ฟังต่อสู้นี่ไปคือพาไปเบิ่งแต่ควายกับงัว
อืม ถูกต้อง
บ่ได้พาเขาน้องเข้าบ้านก่อนนี่พาน้องไปทุ่งนาก่อนเลย
ไปทุ่งนาก่อนไปเบิ่งงัวก่อน
จั่งพาเขามาบ้าน เป็นจั่งใดมื้อคืน
เดี๋ยวสิเอารูปบักข้าวเหนียวให้เบิ่ง
มื้อคืนก็จั่งว่าพากันกินข้าวแล้วก็พากันเว้าถึงผู้ใดเกาะ
ฮะ ถึงอุ๋งอิ๋ง
ฮะ
เพราะว่า อั่น เราเว้าสู่ ฉัน อ้ายเว้าเรื่องนี้ล่ะ เรื่อง อั่น อั่น ไปพ้อคลิป ไปเปิดพ้อคลิปแล้วแบบว่า ความลำบากของน้องมันคือจั่งเจ้าของซี้แหม
อืม
แต่ว่าก็อ้ายอาจสิบ่ได้ลำบากเท่าน้องปานนี้ แต่ก็ไปเห็น อั่น อั่น คลิปของ อั่น พระเอกแหน่ ของอุ๋งอิ๋งแหน่จั่งซี้นะ ก็เลยไปคิดพ้อพอดี
อืม
เปิดแนวกินพ้อ อั่น ต้มอึ่ง อั่น เห็นน้องอยาก
แต่ว่าตอนเนี้ย
เจ้าของก็อยากนำ
มันเห็นหลายๆอย่างเลยเดะแบบ เหมือน เรารู้จักน้อง คิดว่าเราอยู่ในวงเดียวกันล่ะ คิดว่าเรารู้จักน้องหลายแล้วน่ะ
ลูกบักข้าวเหนียว นี่ นี่นี่ข้างล่างนี่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
แป๊บหนึ่งมันไม่โฟกัส
เห็นไหมควายแคะ
อุ๊ยทำไมน่ารักจัง
น่ารัก
เออ
อีมือมือ
คือหมูนี่
เออ
<laughs> คือหมู เหมือนเลี้ยงหมู
ผมขายควายแคะ วันนี้ผมขายควายแคะเพศผู้ราคาสิบเจ็ดเดือน
อะไรดูอะไร <laughs>
ลูกพ่อข้าวเหนียว ทองคำขาว
อุ๊ย
อันนี้คือแคะแท้นี่ นี่คือแคะแท้เลย
อืม
มีแค่เทียบอยู่บ่
นี่แคะ แคะเทียมมันสิเป็นอั่น มันสิแขนขาบ่ตัน มันสิเป็นควายเนาะ ควายอั่นสูงอั่นร้อย ร้อยกว่าเซนขึ้น
อืม
นี่ถ้าควายแคะมันอัตลักษณ์มันจะชัดเจน มันสิหนาๆตันๆแข็งๆแน่นๆ
ตาฮักเนาะ
น่ารัก
เหมือนม้ายูนิคอร์นตัวเล็กในรูปในรูปภาพควาย
แต่แพงนะ ดูดิแล้วมัน มันหูมัน
ครับผม
เออ
เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะ
อยู่โรงแรม เขาอยู่โรงแรมหยัง
แม่โรงแรมยังก่อนครับนี่ บุฮะ
บุษยาครับ อ๋ออ๋อครับ อ่ากำลังเดินไปรับนะครับ เธอเดินไปรับดิ
นี่บักข้าวเหนียว
อันนี้คือพอมันอุ้ยคือตาหักแท้อ้าย
เออนี่ นั่นล่ะ นี่ล่ะคือเจ้าข้าวเหนียว แคะจริง
อุ้ย
อันนี้แคะ แคะแบบแคะร้อยเปอร์เซ็นต์
น่ารักอ่ะ
สมส่วนแล้วก็เตี้ย
อืม
นี่คือควายแคะของแท้เอ้ยจุ่มมือจุ่มนี้แคะ
อยากได้อ่ะ
ตัวเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้แต่เบื้องต้นเท่าไหร่ฮู้บ่
บ่ต้องถาม
เท่าไหร่
ห้าแสน
ลูกมันน่ะเหรอ
อืม
ปาด
แคะแท้ นี่คือเจ้าข้าวเหนียว นี่สามารถเอามาเซิ่งกับกล้วยธรรมดาจั่งซี้นะ
อืม แล้วออกมาแค่ไหมเออแล้วออกมาดอนไหม
ดอนก็มีบ่ดอนก็มี
อ๋อ <coughs> ก็แล้วแต่โครโมโซมอีกทีหนึ่ง
นี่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 ตัวนี้เนี่ยพี่ว่าสิเอาเนี่ยเขาเจ้าขายหกหมื่นห้าหมายถึงตัวแม่นี่
ตัวแม่สีดำน่ะบอ
ผสมจริงกับเจ้าข้าวเหนียวนี่เนี่ยอยากได้ว่า
ขายแม่เป็นแม่ลูก
แม่ท้องท้องข้าวเหนียว
กันหลังคือแม่ลูกคือว่าเอาสัน
แม่น ว่าตอนแรกว่าสิเอานี่คิดน้อยคิดใหญ่อยู่นี่
เอาเลย
ท้องสี่เดือนแล้วกับเจ้าข้าวเหนียว
ไปรับของไหม
ให้เหนือรับก่อน
นี่ครับพี่น้องพอดีก็เมื่อคืนก็พากันกินข้าวแล้วก็ไอ้วัดซื้อต้มอึ่งมาก็เลยกินแล้วก็คิดฮอดอีหล่าอุ๋งอิ๋งแล้วเมื่อคืนบ่แม่นแต่เมื่อคืนพี่น้องช่วงเนี้ยมันเป็นเหมือนเป็นกระแสที่มันติดมันฮิตแฮงก็คือแบบเหมือนใน YouTube เลยเลื่อนเจอน่ะสิมีแต่แบบว่าคล้ายๆเหมือนเราไปเจอประวัติที่เราไม่เคยเจอของอุ๋งอิ๋ง
อืม
ด้วยความที่แบบว่าเหมือนเฮาหูจักแล้วก็คุ้นชินคิดว่าเป็นคนใกล้ตัวเป็นคนวงเดียวกันแล้วแบบว่าจะรู้ข้อมูลของน้องเยอะกว่าคนข้างนอกแล้วแต่ว่ายิ่งทุกวันนี้น้องให้มีกระแสขึ้นแล้วก็ยิ่งเป็นที่รู้จักมากขึ้นก็มี
เรื่องราวของน้อง
หลายๆช่องใช่เรื่องราวยิ่งตีแผ่เข้าไปเรื่อยๆไปถึงแบบตั้งแต่สมัยเรียนตั้งแต่เนี่ยเหมือนที่น้องบอกว่าเป็นนักร้องที่พ่อโจบอกว่าเก่งขนาดนี้ทำไมไม่บอกไม่เคยรู้มาก่อนทุกคนไม่เคยหูมาก่อนครับก็คือเหมือนเอกเอกก็เพิ่งมารู้ใน
เอามาแม่น
YouTube เหมือนกันเพราะว่าเห็น YouTube เอาลงเกี่ยวกับน้องที่น้องไปร้องเพลงแล้วก็เป็นแชมป์ระดับประเทศนี่แหละยิ่งดังยิ่งมีกระแสเฮาก็เลยแบบยิ่งถือแห้งเว้าแห้งถือพูดถึงแล้วก็ตีแผ่ไปเรื่อยๆแล้วเฮียก็เริ่มมีข้อมูลพุดขึ้นมาเรื่อยๆทำให้คนได้รู้จักน้องมากขึ้นใช่
แม่น ยิ่งขุดค้นยิ่งเจอข้อดีของน้องเยอะแยะเลย
แมนแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือพี่น้องสิบ่พลาดการอ่าจะพูดที่ว่าไม่พลาดข่าวสารแล้วก็อะไรใหม่ๆก็คืออย่าลืมกดติดตามเพจแล้วก็ YouTube ของพวกเราทุกๆคนในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่ลงท้ายด้วยลำเพลิน Official พี่น้องก็จะรู้ข่าวสารใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะครับช่องของเอกอภิวัฒน์ลำเพลิน Official แล้วก็ทุกๆช่องเลยที่ลงท้ายด้วยลำเพลิน Official พี่น้องพี่น้องจะได้ติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆในข้อมูลต่างๆที่แบบว่าเราได้มาแล้วแบบว่าเราก็อยากนำเสนอให้พี่น้องได้ฮู้เหมือนพวกเอกที่แบบไม่เคยหูข่าวมาก่อนแต่ว่าได้ไปข่าวได้ไปข่าวได้ข่าวมาจาก YouTube ที่เป็นข่าวใหม่ๆเกี่ยวกับน้องเหมือนกันแล้วก็เกี่ยวกับคนอื่นเกี่ยวกับคนต่างๆนานาก็จะได้หูจักนะครับโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตลำลาไปก่อนนะครับอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอกภิวัฒน์ลำเพลิน Official ด้วยนะครับ
บ๊ายบายอือหือ
บ๊ายบาย